วัสดีค่ะ คุณหมออุเซน
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผู้ป่วยเป็นอะไรมาคะคุณหมอ
คงจะไม่แค้วสั่นอย่างนี้ก็พาร์กินสันนะครับถ้าสั่นอย่างนี้มันเจ้าข้าวอย่างนี้
ค่ะ ก็คือสันนิบาตลูกนก
ใช่เนี่ยของจริงครับมันสั่นดึกๆๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ การนวดกดจุดแกะเส้นนะคะ สามารถรักษาอาการพาร์กินสันหรือสันนิบาตลูกนกได้ด้วย คุณหมออธิบายนิดนึงทีค่ะ ในการเป็นแล้วก็การรักษา
อ๋อเนี่ยครับ มันเกิดจากม้ามพิการครับ
ค่ะ
นี่ต่อไปก็คงโชคดีได้เป็นอัลไซเมอร์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าม้ามพิการมันส่งเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้
ค่ะ
และตัวนี้มันเกี่ยวกับสมองนะครับ
ค่ะ
มันเกี่ยวสมองเนื่องจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้ มันทำให้สั่นดึกๆๆๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้โดนไม่ได้มันเจ็บเจ็บมาก คือม้าม อันนี้คือตับครับ นี่คือตับ
ม้ามจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ทุกท่านกดใต้ชายโครงลงไปแล้วตรวจถ้าเจอพบแล้วเจ็บแบบนี้
ม้ามเจ็บมาก
นะคะ
ไอ้ตัวนี้ครับมันทำให้เกล็ดเลือดมันต่ำแล้วก็เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้
เริ่มกดเส้นนะคะ ที่จะทำให้ขาหยุดสั่นแล้วนะคะ ทุกท่านให้ดูบริเวณขาของคนไข้ดีๆนะคะตำแหน่งของการกดหยุดการสั่นของผู้ป่วยพาร์กินสันค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูครับว่าจะหยุด